ดีๆพาชมไปชมสีสันงานบวชนะคะที่จุดดึงดูดอยู่ที่การโปรยทานมูลค่ากว่า สองแสน บาทจะอยู่พิกัดไหนและจะคึกคักขนาดไหนตามไปดูค่ะ มาแล้วค่ะนี่เป็นงานที่จัดใหญ่กับงานอุปสมบทหมู่นะคะจัดขึ้นที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะโดยมีเจ้าภาพก็คือนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนายวิวัฒน์ม่วงเจริญหรือเสี่ยหนุ่มกับภรรยานะคะเขาได้จัดงานบวชให้กับลูกชายทั้งสองคนค่ะพร้อมกับร่วมบวชนาคอีกสี่คนซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทนะคะคุณผู้ชมหกคนค่ะที่จะร่วมบวชด้วยนี่นะคะก็ มีการประกอบพิธีปลงผมนาคทำขวัญนาคตามประเพณีโบราณทุกประการเลยแต่ว่าที่แปลกแตกต่างจากงานอื่นเห็นจะเป็นการแสดงนี่เลยคุณผู้ชมชื่อว่ากระตั้วแทงเสือนี่แบบนี้นะคือเป็นการแสดงโบราณที่หาดูได้ยากจริงๆค่ะเป็นการละเล่นของภาคกลางนะตกทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตัวละครก็จะมีนายบ้องตันนายบ้องตันก็จะมีหอกเป็นอาวุธแล้วก็มีเจ้าจุกเจ้าจุกเนี่ยมีขวานเป็นอาวุธแล้วก็เจ้าแกละนะคะมีมีดอิโต้เป็นอาวุธแล้วก็มีเมียนายบ้องตันด้วยนะแล้วก็มีเสืออย่างน้อยสิบเอ็ดตัวค่ะเครื่องดนตรีประกอบการแสดงก็จะมีฆ้องโมงฉาบโทนฉิ่งแล้วก็กลองชาตรีนี่เป็นการแสดงการต่อสู้ที่นายบ้องตันและพวกเนี่ยต้องปราบเสือสมิงที่ออกมาอาละวาดทำร้ายชาวบ้านแล้วก็นำหัวกลับมาถวายเจ้าเมืองซึ่งการแสดงกระตั้วแทงเสือนะคะมีรูปแบบที่ตื่นเต้นปัจจุบันนิยมนำมาเล่นในงานบุญแล้วก็ขบวนแห่ด้วยละค่ะ แล้วก็ในช่วงขบวนแห่นาคนะคะไปที่วัดท่าสุงทักษิณารามอำเภอบางไทรนะก็ได้มีทัพพารามอเตอร์คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่หรือว่าร่มบินนั่นเองบินอยู่เหนือท้องฟ้าเพื่อโปรยข้าวตอกดอกไม้ตลอดเส้นทางก่อนจะเข้าสู่พิธีแห่รอบโบสถ์เก้ารอบนะคะซึ่งก็จะมีนางรำแล้วก็ชาวบ้านออกมาร่ายรำสลับกับการแสดงกระตั้วแทงเสือกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะนำนาคทั้งหกคนเข้าพิธีอุปสมบทแล้วก็ได้มีการโปรยทานเป็นเหรียญชนิดต่างๆพร้อมกับจับสลากเพื่อรับของรางวัลข่าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะให้ไปรับได้ที่บ้านเจ้าภาพหลังเสร็จงานเลย และใครที่ได้สัปปทนนะคะคุณผู้ชมก็คือร่มด้ามยาวสีทองเนี่ยจะได้เงินสด หนึ่งพัน บาทส่วนสีเงินนะคะก็อยู่ในมือของพี่เสื้อขาวนี่แหละคุณผู้ชมก็จะได้เงินห้าร้อยบาทรวมมูลค่าทั้งของและเงินโปรยทานในงานนี้กว่า สองแสน บาทเลยคุณผู้ชมนี่นี่นี่กำลังเนี่ยรอรับกันแบบนี้เลยนะส่วนเงินที่ได้จากการช่วยงานบวชทั้งหมดทางเจ้าภาพจะนำไปทอดกฐินให้กับวัดท่าซุงต่อไปนะคุณผู้ชมนี่เป็นงานบุญใหญ่จริงๆนะคะร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ